สวัสดีเราวัยรุ่น Amazing X ทั้งหลาย คลิปนี้ผมจะมาสอนหา Alien X อันดับแรกพวกคุณต้องมีนาฬิกา Alien Force ก่อนนะครับ หลังจากที่คุณมีแล้วเนี่ย คุณก็แปลงเป็น Big Shield อ่า มีแล้วก็สามารถทำ Alien X ได้ ผมก็จะพาไปหาชิ้นที่หนึ่งกันเลย แปลงเป็น Big Shield แล้วก็กด skill ล่องหนของมัน เพื่อไปลงไปข้างล่างครับแบบมันจะเป็นกล่องสีชมพูอยู่ฝั่งไหนสักฝั่งนี่แหละ ผมว่าผมแปลงเป็นอีกตัวหนึ่งดีกว่า โอเค เจ็ดเลยดีกว่าทางนี้ อ่า มัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรอ่ะ อยู่ตรงไหนสักฝั่งนี่แหละ ฝั่งนู้นหรือเปล่า อ๋อ นี่ไง แล้วก็ให้ทุกคนเข้าไปข้างใต้อย่างนี้ อ่า แล้วเข้ามาก็จะเจอปราสาท ฝั่งไหนวะ นี่ จะเจอปราสาท ปราสาทตรงนี้ โอเค และนี่คือชิ้นส่วนชิ้นที่หนึ่งในการทำ Alien X แล้วก็ไปหาชิ้นสองกันต่อนะครับ ชิ้นสองก็จะต้องขึ้นไปข้างบน โว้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  เดี๋ยวผมหาทางออกไปก่อน เป็น โอเค ชิลดีกว่า บินขึ้นไป เหมือนจะไม่ใช่จุดที่ผมมาเมื่อกี้นี้นะ โอเค หลังจากทุกคนบินขึ้นมาแล้ว เอื้อ ตายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องรอนาฬิกาชาร์จอะ ไม่นั้นไม่น่าบินไปถึงแน่เลย เดี๋ยวเข้านาฬิกาแพงแล้วเปิดร่างที่เมต ถ้าคนอยู่ตรงนี้กับผมแล้วก็บินตามมาได้เลย มันจะอยู่ใช้ตึกทองแล้วกัน บินไปข้างหน้าตึกทองนะตรงไปข้างหน้า ตรงไปเรื่อยๆอ่านี้ ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีดาวอยู่สองดวงครับ ให้ไปดาวที่สองดาวข้างหลัง นู้ ใช้เจ็ตเลย์บินไปเลย โอเค บินไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงนะครับ ตอนนี้ทิกผมจะพอหรือเปล่าเนี่ย แต่ดาวข้างหน้านี่จะเป็นดวงจันทร์นะครับ อุ้ย พอหรือเปล่าวะ พอแล้วนะ คือ โอเคหลังจากคุณถึงดาวนี้ก็จะนี่อันนี้คือชิ้นส่วนชิ้นที่สอง อยู่ตรงนี้ ผมแนะนำให้ใช้เซิร์ฟ V หานะครับเพราะถ้าเซิร์ฟธรรมดานี่ ทุกคนเอ่อคนส่วนใหญ่น่าจะเอาไปหมดแล้วน่าจะไม่มีเหลือให้คุณ ทำ Alien X โอเคแล้วก็บินกลับโลก อ่าบินกลับโลกเลย โอเค บินอ่านี่คือยานของวิวแก๊ก อืมตอนนี้ที่ผมจะหมดแบตละ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมขอชาร์จ Omnitrix แป๊บนึง ไม่น่าแป๊บเลย Omnitrix มันนี้ เนี่ยเซิร์ฟผมมันมีตัวนี้ด้วยอะ เซิร์ฟว่าเออเซิร์ฟพวกคุณมีไหมอะแบบเนี้ย เนี่ยตอนเนี้ย เซิร์ฟวีผมมันมีแบบนี้ไม่รู้อะมีตัวนี้แหละอยู่ตรงนี้ มาจากไหนก็ไม่รู้ ไม่มีใครอยู่ในเซิร์ฟนะมาได้ไงไม่รู้อะ String file โอเคงั้นต้องรอ รอ Omnitrix ชาร์จแป๊บนึงครับ อืมเร็วสิเร็วเข้าเร็วเข้า เร็วเข้าสิอ่าได้แล้ว โอเคแล้วให้คุณมินตามผมมาได้เลย ตู้มนาฬิกาแทบแบตหมดเลย โอเคให้บินไปดาวข้างหน้าครับดาวตรงนั้น หรือเปล่าวะ โอเคบินไปเรื่อย อ่าฮะ น่าจะเป็นดาวน้ำนะครับที่ผมจำได้ ใช่หรือเปล่าอ่าใช่ดาวน้ำ ให้พวกคุณลงไปข้างล่าง ตรงอุโมงค์ตรงนั้นนี่คือชิ้นส่วน Alien X ชิ้นที่สาม แปลงร่างกลับมา คือเฟี้ยวอ่านี่คือชิ้นที่สามนะครับ และชิ้นสุดท้ายก็ ไปอยู่ตรงแถวยานของเควิน อืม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  อืม ไม่แล้วค่ะ โอเคหลังจากที่พวกคุณถึงโลกแล้วก็ ทำไงต่อวะ ต้องไปหยิบซะเออ แล้วหลังจากนั้นก็บินมาเรื่อยๆ แถวไหนวะอ๋อ ให้บินไปให้บินไปที่เสาเอ่อยีนเอเลี่ยน นี่ตรงนี้ โอเคแล้วก็ต้องไปตรงลูกบาศก์สี่เหลี่ยมข้างหน้าตรงนี้นะครับ บินตรงไปเรื่อยๆ โอเค โอเคหลังจากที่ถึงลูกบาศก์นี้ครับ ก็ นี่คือยานของ อ่าแล้วก็ให้ทุกคนมากด E ตรงนี้นะครับ รอจนกว่าเวลาตรงนี้จะหมดแล้วก็กด E เพื่อเข้าไปในลูกบาศก์ อ่าฮะ หลังจากนั้นก็ให้คุณเปิดประตูไปเรื่อยๆครับให้ไปเปิดลูกบาศก์แบบนี้ครับมันจะเป็นช่องเข้าไป ถ้าคุณเปิดลูกบาศก์ตรงนี้แล้วเจอแบบ เอ่อมอนสีขาวตกลงมาน่ะให้คุณไปเปิดตรงอื่นนะครับเพราะมันจะเข้าไม่ได้ มันจะไม่เปิดไปต่อไม่ได้ถ้ามี มอนสีขาวตกลงมานะ อ่าหลังจากคุณเปิดเรื่อยๆจนหาจนเจอ ชิ้นส่วนสุดท้ายนะครับ คุณก็จะถูกวาร์ปมาตรงนี้เป็นยานของเควินเหมือนเดิม คุณจะถูกวาร์ปมาอ่ะแล้วตรงที่เมาส์ผมหมุนเนี่ย จะเป็น Alien X ตัวใหญ่ยืนอยู่โอเค หลังจากนั้นก็ให้คุณใส่คำสั่งนี้ครับ อ่าใส่คำสั่งแบบนี้ครับเพื่อเป็นการเซฟยีนเอเลี่ยนไว้ ยีน Alien X ไว้อ่าจากเซฟเสร็จปุ๊บ คุณก็เซฟเลยเซฟมาซะ แล้วคุณก็ ตกโลกตายได้เลย แบบนี้เลยตัวตกโลกตาย อ่าแล้วคุณก็ถูกวาร์ปไปที่เดิม อ่า หลังจากนั้นพวกคุณก็จะมี Alien X อยู่ในนาฬิกา อ่าแบบนี้ แล้วคุณก็ไปหาวิธีควบคุมจนได้เองแล้วกันนะครับ เมื่อคุณควบคุมได้คุณก็จะใช้ Alien X ได้ โอเคงั้นคลิปนี้ผมก็มาสอนหา Alien X เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ